กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้านางสาวภาวิณีประทุมสาย ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านหัวขัวเมิดแอสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสองค่ะ ขอนำเสนอผลงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพท OBEC Award ครั้งที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านวิชาการ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กิจกรรมนักเรียน กิจกรรมนักบินน้อย ดังต่อไปนี้ค่ะ
กิจกรรมนักเรียนเป็นกิจกรรมที่มุ่งพัฒนาความมีระเบียบวินัย ความเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี มีความรับผิดชอบ การทำงานร่วมกัน การรู้จักแก้ปัญหา การตัดสินใจที่เหมาะสม ความมีเหตุผล โดยจัดให้สอดคล้องกับความสามารถ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน ให้ได้ปฏิบัติด้วยตนเองในทุกขั้นตอน เน้นการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม ตามความเหมาะสม สอดคล้องกับวุฒิภาวะผู้เรียน และบริบทของสถานศึกษา โดยกิจกรรมชุมนุมก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนักเรียนที่สถานศึกษาสนับสนุนให้ผู้เรียนที่มีความสนใจ มีความถนัดในเรื่องเดียวกัน รวมกลุ่มและปฏิบัติกิจกรรมให้บรรลุวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาความรู้ทักษะและประสบการณ์ของตนเองให้เต็มตามศักยภาพ ตลอดจนปลูกฝังจิตสำนึกในการทำประโยชน์ต่อตนเองและสังคม กิจกรรมชุมนุมนักบินน้อย โรงเรียนบ้านหัวขัวเหมิดแอ ได้ยึดหลักบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ ในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง สำรวจสภาพปัจจุบัน และวิเคราะห์ปัญหากิจกรรมชุมนุมนักบินน้อย สอง วางแผน ออกแบบ รูปแบบการดำเนินงาน สาม บูรณาการ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งทางด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติ สี่ ปรับปรุงและแก้ไขพัฒนา เพื่อให้กิจกรรมชุมนุมนักบินน้อย พัฒนายิ่งขึ้นไป ห้า เมื่อสมาชิกของชุมนุมนักบินน้อย สามารถปฏิบัติงานภายใต้กระบวนการควบคุมที่มีคุณภาพ ก็จะสามารถพัฒนาและต่อยอดสู่ความเป็นเลิศในที่สุดค่ะ
จากการดำเนินงานอย่างมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจของข้าพเจ้า ในการที่จะพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีศักยภาพ มีคุณภาพ และประสิทธิภาพ ส่งผลให้ชุมนุมนักบินน้อยของพวกเรา มีผลงานเชิงประจักษ์ดังต่อไปนี้ค่ะ
ด้านผู้เรียน หนึ่ง นักเรียนได้รับรางวัลถ้วยพระราชทาน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันเครื่องร่อนพุ่งด้วยมือ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า พระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบสอง สอง นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนานสามมิติ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาม นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมเครื่องร่อน ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ จังหวัดศรีสะเกษ สี่ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมเครื่องร่อน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ จังหวัดศรีสะเกษ ห้า นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมเครื่องร่อน ระดับชั้นประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนบัวใหญ่พิทยาคม จังหวัดขอนแก่น จากการปฏิบัติงานส่งผลให้ข้าพเจ้ามีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ หนึ่ง รางวัลครูผู้สอน รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องร่อน ระดับประถมศึกษา งานการแข่งขันวิทยาศาสตร์ อากาศยานครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดขอนแก่น สอง รางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม รางวัลครูผู้สอน รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องร่อน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานการแข่งขันกีฬาทางอากาศยาน จังหวัดศรีสะเกษ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่ รางวัลครูผู้สอน รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขัน อาร์ ซี Multi Rotor Racing ประเภท เอฟ เก้า รุ่นทั่วไป งานแข่งขันกีฬาทางอากาศยาน จังหวัดศรีสะเกษ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้า รางวัลครูผู้ฝึกสอน ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนานสามมิติระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หก รางวัลผู้ฝึกสอน นักเรียนที่ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทาน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันเครื่องร่อนพุ่งด้วยมือ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า พระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหก หกสิบสอง
จากการปฏิบัติงานข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาผู้เรียน จากโรงเรียนขนาดเล็กในเขตชนบท ให้มีการพัฒนาทั้งความรู้ทักษะ และมีศักยภาพทัดเทียมกับโรงเรียนขนาดใหญ่ได้ และอีกความภาคภูมิใจก็คือ ข้าพเจ้าได้มีโอกาสได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะทำงานและวิทยากร ในการอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดทำและการจัดการแข่งขันเครื่องบินพลังยางและเครื่องร่อนทำให้ได้มีโอกาสได้นำความรู้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู และพัฒนานักเรียนไปพร้อมๆกันค่ะ และสูงสุดของความภาคภูมิใจก็คือ ได้พัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้เรียนที่มีความรู้ เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ขอขอบพระคุณค่ะ